สวัสดีทุกคนนะครับ ผมสอนนะครับจาก LilightHS นะครับหรือว่า Lilight Hearthstone นะครับช่อง Hearthstone Indie Indie นะครับและวันนี้นะครับช่วง deck นี้ชี้แนะนะครับ วันนี้จะนำเสนอเป็น เด็ค เมต้า นะครับที่โดดเด่นมากๆในสัปดาห์นี้นะครับ นั่นคือ Quest Spell DH นะครับก็ deck นี้นะครับเป็น deck ที่ค่อนข้าง damage เนี่ยแรงมากๆ มีการ์ดจั่วที่เยอะมากๆ และที่สำคัญนะครับ แก้ทางได้ยากมากๆ ขนาด Warrior นะที่มีเกราะแบบมหาศาลนะครับ ก็ไม่สามารถเอา deck นี้อยู่ได้นะครับ ก็ในระดับการแข่งขันนะครับ หรือว่าการไต่ rank ระดับสูงเนี่ย deck นี้เนี่ยถูกเลือกมาใช้แบบเยอะมากๆนะครับ สนับสนุนโดยเพจ LilightHS นะครับ เพจสตรีมเมอร์และร้านค้า Hearthstone นะครับ มีให้บริการทั้ง skin แพ็กการ์ด Travel Pass Pre-order หรือแม้กระทั่ง Rune Stone เนาะสะดวกรวดเร็วปลอดภัยนะครับ แล้วก็ราคาถูกกว่าซื้อเองมากๆแน่นอนนะครับ ที่สำคัญคือพี่เป็นคนบริการเองนะครับ ดูแลทุกระดับประทับใจแน่นอนนะครับ อย่าลืมมาสนับสนุนพี่สอนด้วยนะจ๊ะมึง แกนหลักของ deck นี้นะครับ ก็คือการทำ damage อย่างรวดเร็วนะครับ จนฝ่ายตรงข้ามเนี่ยฮิวไม่ทันนะครับ deck เราเนี่ยมีการ์ดจั่วที่ดีมากๆหลาย ๆ ใบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวของเนตรสัมผัสวิญญาณ รวบแล้วรวย สูบกินวิญญาณ หรือว่าจะเป็นสัญญาแห่งความว่องไวนะครับ อีกทั้งเนี่ยการ์ดบางใบเนี่ยยังมีพลังในการจั่วแล้วก็มีบวกเอฟเฟกต์อื่น ๆ ด้วยนะครับทำให้เราเนี่ยโอกาสที่ของเราจะหมดกลางทางเนี่ยเป็นไปได้ยากมากๆนะครับ อีกทั้งเรายังมีตัวรางวัลของ quest ศึกตัดสินนะครับ ที่ช่วยลดค่าร่ายการ์ดที่เราจั่วขึ้นมาด้วยนะครับทำให้การ์ดของเราเนี่ย เล่นง่าย อีกทั้งเนี่ยยังสามารถเก็บไว้เล่น combo กับการ์ดอื่นๆ ได้ด้วยทำให้เกิด damage ที่ค่อนข้างแรงมากกว่าปกตินะ ความพิเศษของ deck นี้นะครับก็คือถ้าหน้าเขาโล่งเนี่ยเราสามารถใช้เวทยิงหน้าเขาได้โดยตรงนะครับ อย่างเช่นตัวหากระสุนเฟล ร่องรอยการเหยียดหยาม หรือว่าจะเป็นการ์ดอื่นๆนะครับที่บวก Attack แล้วก็ตีหน้าเขาได้โดยตรงนะครับ เพื่อกดดันนะครับให้เขาเนี่ยเลือดน้อยมากๆนะ แต่ว่าถ้าฝั่งตรงข้ามเนี่ยอื้ออาอยากจะแบบขัดขืนนะครับ ลง minion มาท้อนหรือว่าตั้ง minion ตั้งบอร์ดมาเพื่อจะสวนเรานะครับ เราก็สามารถใช้ combo สุดโหดนะครับ อย่างตัวตาประทับบาปบวกหน่วยรบเฟลโดไรส์นะครับ เพื่อทำ damage อย่างมหาศาลเข้าหน้านะครับ พร้อมกับ ทำ damage board ไปด้วยนะครับ ก็อีกทั้งเนี่ยหลังจากที่ minion เราตายเนี่ยเราสามารถใช้การ์ดอย่างตัวสูบกินวิญญาณนะครับ เพื่อจั่วการ์ดเนี่ยตามจำนวน minion ที่เราตายในการ trade นะครับกลับขึ้นมือได้ด้วยนะครับทำให้เราเนี่ยสามารถเคลียร์บอร์ดด้วย แล้วก็ทำ damage เข้าหน้าเขาด้วย แล้วก็เพิ่มทรัพยากรจากการจั่วเนี่ยใน turn เดียวกันนะครับทำให้ play นั้นนะเป็นใน turn นั้นนะเป็น turn ที่ strong เป็น big turn มากๆนะครับ ค่อนข้างโกงกันเลยทีเดียว อีกทั้ง deck เรานะครับยังมีความสามารถของตัวเคียวของ Soul Eater นะครับการ์ดใบนี้เนี่ยเก่งมากๆนะทำให้เราเนี่ยสามารถเลือก minion ของเราเนี่ยได้ตรงสถานการณ์มากขึ้น เราสามารถเรียก Lady Charteno นะครับมาในจังหวะที่เราต้องการจะรำการ์ดเยอะๆนะครับหรือว่า สามารถเรียก Arcanist แห่ง Silver Moon นะครับในจังหวะที่ต้องการ spell damage แรงๆนะครับหรือต้องการ combo heal เคลียร์บอร์ดอย่างตัวปลดปล่อยพลังเฟลนะครับหรือจะเรียกตัว Jace Dark Weaver มาปิด damage ก็ได้นะครับก็ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเราสามารถเลือกตามจังหวะที่เหมาะสมได้ด้วยเหตุผลนี้นะครับณปัจจุบันเนี่ย deck ที่ได้เปรียบเรามากๆเนี่ย ไม่มีแทบไม่มีเลยนะครับหรือว่าแค่ deck ที่จะพอสู้ได้อย่างสูสีเราเนี่ยยังหาได้ยากมากๆเลยนะครับก็โอเคครับพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูเกมจริงกันเลยครับผม
อาราน่าพบกับแกรอช
แกรอช deck แก้ทางวะเนี่ย
ไม่เมตตาเจ้า
เล่นเพลงอะไรดีล่ะ
เอาไป หาการ์ดจั่วมานะครับ โอเค อัด damage แบบเน้นๆแน่นๆนะฮะ ไป ไซส์ว่ะ อาจจะต้องปาดทิ้งว่ะจะต้องปาดทิ้งแล้วเปิดไซส์ เพื่อให้เรา run โอเคงั้น ถ้าเราลง turn หน้าไซส์พี่อยากเล่นไซส์ว่ะ งั้นอันนี้ คือมันไม่ได้เกี่ยวกับว่า quest เราเสร็จจากอะไรนะแต่ว่าเราเลือก turn ที่ quest เราจะเสร็จได้3เหรอ
ข้าไม่ได้สร้าง
อันนี้จะเป็น deck แบบแนวแก้ทางกันแบบเกาะเยอะๆอะไรเงี้ย จะไม่มีปัญหานะครับโอ้โหดูมือ แม่งอย่างโหด ซินฟูศูนย์สโกนศูนย์สโกนมันใช้กับสุสานวาลีได้ดิ อันเนี้ยคู่เนี้ยคือแรงมากนะ12 damage แต่คำถามคือเราควรข้ามไปเลย
เสร็จแล้ว
โอเค เรามีไซส์นะไซส์2ที ถ้าเปิดหน้าไพ่มาก็จะเหนื่อยๆหน่อยอะ ถ้าจั่วมันจะ ถ้าจั่ว turn หน้ามันจะล้นนะดิจนต้องจั่ว turn นี้ เอาทุก damage นะเอาทุก damage อย่าเพิ่งไปเน้นจั่วเพราะมือเราเริ่มเยอะแล้ว โอเคนี่มีปัญหาอันนี้มีปัญหา เดี๋ยวเราหาจังหวะเข้าหน้าหาอะไรที่มันเป็น damage เข้าหน้าใส่มัน เฮียบอลโซ3ใบเลยวะ หนักชิบหาย ตึงไม่ไหวตึงไม่ไหว
โจมตีตามจังหวะ
โอเค เราน่าจะพร้อมที่จะเล่นชาเทรโนได้แล้วนะ
ข้าไม่ได้สร้าง
อืม หรือว่า
หนึ่ง หนึ่ง พี่จะจัดชาเทโนไปก่อนนะชุดหนึ่ง
สุสานวารีรอเจ้าอยู่ จง เวลาไม่พอแล้ว จง จง
โอเคกดดันไปให้ชาเทโน่ทำงานของเขาไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยจั่วแล้วจั่วมาฟาดอีกทีหนึ่ง ถ้าเขาโดนถ้าเขามาสาย ไอ้ตั้งมินจะลงมือนี้เมื่อไหร่อ่ะก็คือล้ม สร้างเกราะสร้างอะไรเงี้ยหนัก นี่เรารอนะเรารอ ถ้าไม่ burst เดี๋ยว turn 9เราก็มาจั่วอีก4
การ์ดเต็มมือข้า
โอเค ตอนนี้เกราะเขาจะลด5ถูกไหม ไม่มีปัญหา เขามีแรงเคอร์ไหมไม่แน่ใจว่ะ เร่งขึ้นมา turn 9เราจะยัดพวก fail ให้หมดนะ แล้วเดี๋ยวเราขึ้นเจส
พลังไหนในอาเซรอสก็หยุดข้าไม่ได้
โอ้โหอย่างถึกอย่างเอาอ่ะ แปลงร่างอย่างโหด
โจมตีตามจังหวะ
เขานี่เราไม่ได้นะเขาต้อง เจสอย่างเขาต้องอันนี้อย่างเดียว ตั้งบอร์ดไม่ได้ตั้งบอร์ดตาย ต้องสร้างเกาะ ต้องสร้างเกาะอย่างเดียว ต้องสร้างเกาะหนีอย่างเดียว สร้างเกาะไม่ได้ก็โดนเจสแต่เขาเล่นเป็นนะเขาเพย์เรามาร์กนะ
สินชารีสะกดยังไง
เพิ่งบอกว่าเพย์เรามาร์ก
ใครรู้บ้าง
ไม่มันไม่เพย์เราแล้ว <laughs> มันอาจจะหาเกาะ
ข้ารู้ข้ารู้
ของเมือง
นั่นคือก้าวสุดท้าย
ขอตัวเองโอเค แต่ก็ไม่รอดอยู่ดีปะ ก็ไม่น่ารอดอยู่ดีเพราะว่า3 4 12 12ขาด5ถูกปะมาร์ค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 ปาดปาดปาดถูกปะ มาร์ค มาร์ค ปาด
ข้าน่าจะให้ค่าเจ้ามากกว่านี้ แก้แค้น แก้แค้น โจมตีตามจังหวะ
มันไม่พอโกริเออร์อ่ะเกาะเป็นล้านก็ฆ่าเราไม่ได้นะครับ เขาเล่นเป็นนะแต่ว่าคือ deck มันไม่ไหวเว้ย deck มันไม่ไหวจริงๆเพราะว่า damage มันจัดจริงๆสำหรับ Demon Hunter นะครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับตัว Quest Fail DH นะครับเก่งแรงนะครับแล้วก็ไม่มี deck ไหนเนี่ยต่อต้านได้เลยนะครับก็ถ้าชอบนะครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตาม LilightHS ไว้ด้วยนะครับก็ ใครที่มีคำถามหรือว่าอยากจะแนะนำ deck ใดๆหรือว่า deck อื่นๆเนี่ยนะครับก็สามารถพิมพ์บอกคุยกันได้นะครับในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับสัญญาว่าจะอ่านทุกๆคอมเมนต์เลยนะครับขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่ดูมาจนจบนะครับขอบคุณทุกไลค์นะครับขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับไม่ว่าจะเป็นการดูการไลค์นะครับการสมัครสมาชิกหรือแม้กระทั่งการเข้ามาซื้อซองจาก LilightHS นะครับก็ขอบคุณจริงๆนะครับวันนี้เดี๋ยวลาไปก่อนนะครับรักทุกคนมากๆเหมือนเดิมครับผมสวัสดีครับ